สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ ก็แนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโหงวเฮ้งโหราศาสตร์ไทยรวมไปจนถึงวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะศาสตร์วิชาที่บอกได้เลย Amazing <laughs> นะคะ Amazing ยังไงก็ สังเกตสิคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เข้าทุกคลิปหลุดค่อนข้างน้อยมาก <laughs> นะคะน้อยมากนะคะ เป็นหลักประกันได้เลยว่าคุณเรียนแล้วคุณไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ประมาณนั้นหลักการของมันคือหมั่นทำสถิติบ่อยๆคุณจะได้วิเคราะห์ได้ทุกหลักวิชานี้คืออยู่ที่การวิเคราะห์ค่ะนะคะทำเยอะๆทำถี่ๆเนาะแล้วก็ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะราคาปกติ 2,999 รอบนี้จัดโปรโมชั่นนะคะก็ใครสั่งซื้อตอนนี้จะได้ปฏิทินของปี 68 เอาไปดูด้วยค่ะฟรีนะคะเป็นไฟล์ภาพนะคะเรามาดูสถิติกันเนาะ โอ้ย รอบวันที่ 16 ตุลาคมนะคะอาจารย์ให้เด่นคือ 6 นะคะให้ 2 ตัวคือ 16 ค่ะนี่นะประมาณนี้เนาะ อาจารย์ให้ 196 ด้วยถ้าใส่ 6 ลงไปตรงๆ 696 นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ แอร์เย็นหนาวมาก แล้วก็สูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งก็ค่าเรียนแค่ 2,000 นะคะอาจารย์จะสอนวิธีการหาดาวเด่นเอาไปจับในตารางเพราะหลายท่านบอกว่าได้ตารางไปแล้วใช้ไม่เป็นนะคะก็อาจารย์ก็จะ เขาเรียกว่ามีกลเม็ดใส่ทริคลงไปนะคะเพื่อป้องกันการ ก๊อป <laughs> นะคะอยากเรียนเข้ามาเรียนค่ะเนาะประมาณนั้นติดต่ออาจารย์ต่ายได้ยังไงนี่ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะประมาณนี้เนาะอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาอยาก จะ VP ก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะอยากจะได้ปฏิทินพิมพ์ว่าสั่งปฏิทินหรืออยากจะ เช็คดวงชะตานะคะมีค่าใช้จ่าย500 บาทค่าครูเนาะหรือถ้าท่านอยากจะ ให้อาจารย์เช็คเบอร์โทรศัพท์อันนี้เช็คให้ฟรีไม่คิดตังค์นะคะเพราะว่าบางคนบอกโอ้โหอาจารย์ทำไมหนูแทงหวยขึ้นบนลงล่างแทงล่างขึ้นบนไม่เคยถูกเลยเพราะอะไรนะคะก็เราก็จะมาดูกันเนาะประมาณนั้น ประมาณนี้นะคะบางคู่บางคนมีคู่27ในภพการเงินเนาะก็กลายเป็นว่า แทงบนลงล่างเหมือนจะได้เลยมาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเนาะหรือคู่อะไรเดีย 48โอ้เดี๋ยวยืมก่อนเดี๋ยวเมื่อคืนแน่นอนแน่นอนพอถึงเวลาไม่ให้พูดหลอกลวงนะคะหรืออาจจะไปเจอคู่67คู่หวานอมขมขื่นคู่ทุกข์ระทมคู่เสี้ยนศัตรูโอ้โหความรักไม่หวานชื่นเลยอึดอัดทุกข์ใจนะคะ จะเลิกก็ไม่ได้โอ้อึดอัดนะคะประคองกันไปแบบทุกข์ยากๆนะคะอยากได้อะไรอยากรู้อะไรเข้ามาแล้วกันเนาะติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะจ๊ะ เรามาดูสถิติกันนะคะเลขดับร่างค่ะงวดนี้ ออก61สแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  เลขดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ เลขดับบนค่ะ รอบวันที่16ตุลาคมงวดนี้ออก96สแกนดูกันเนาะตุ๊ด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 ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้ว นะคะ แล้วก็ทักษะพารวยค่ะนะจ๊ะทักษะพารวยเนาะวันนี้อาจารย์ให้16ออก61ค่ะแล้วธกส30แล้วก็รัฐบาลบนค่ะ6996นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ไกลไป นะคะขออนุญาตวางละรอบนี้ออกอะไรล่ะตามไปเลยตามไปดูนะจ๊ะต่อไปค่ะ เลข พ่วงเพชรค่ะนะคะรอบนี้ออก1661เนาะ โอ้ยมึนหัวเลยหวัดกิน อ่ะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะนำโชคเลขดาวเลขไม่ใช่นำโชคผู้ผิดค่ะเลข ก๋วยเตี๋ยวเทวดานะคะอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวฝากมาเนาะรอบนี้ไม่เข้านะคะหลุดแต่เข้าหนึ่งตัวเดียวเนาะ1661นะคะแต่จะบอกว่าไม่เป็นไรค่ะผิดเพนคูนะคะมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่ผ่านมาไม่หลุดนะ3คู่เข้าตลอดรอบนี้จะเข้าไม่เข้าตามคลิปไปเลยนะคะประมาณนั้น ต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ เงาะ16ตุลาคมเนาะอาจารย์ให้1 1อะไร1661จริงเหรออาจารย์จริงค่ะไม่เชื่อตามคลิปไปเลยค่ะนะจ๊ะ ก็ถ้าจับคู่ออกมามันก็จะได้ตามนี้เลยค่ะ16มีเห็นไหมชัดเจนเนาะ16นะคะ นะจ๊ะ ต่อไปค่ะ พอเราได้ดาวเด่นแล้วเราก็มาจับคู่ในตารางสูตร3ตัวบน3ตัวล่างนะคะ สูตรของเรามีด้วยกัน2สูตรคือสูตร1กับสูตร2สูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะสูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1เบิ้ลหามไม่นับแต่ข้อดีของมันคือตัวเลขมันน้อยค่ะล็อกหนึ่งก็จะมีแค่ 10-15 ตัวเท่านั้นรับรองรวยค่ะเดี๋ยวจ้าแล้วก็ท่านใดอยากเข้ามาเรียนจันก็จะสอนค่ะว่าเล่นยังไงให้มันรวยไม่ได้เล่นให้มันจนเนาะประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะสรุปว่ารวย นะคะสรุปว่ารวยทุกคนช่วงนี้ก็หันมาดูสูตรหนึ่งสูตรนี้กันนะคะ อาจารย์ให้รอบที่แล้ว1 2 3 1 2 3ฟันที่ไหนฟันที่1ฟันที่1นะคะก็ออกไหมออก6 1ค่ะนะจ๊ะรอบนี้ล่ะ อาจารย์ให้3 4 5 3 4 5ฟันที่ไหนฟันที่1ไอ้ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นของเก่าฟันที่3ค่ะฟันที่3เนอะให้จัดไปเลยค่ะเลข3นะคะแต่อาจารย์ก็เสียวๆอยู่เพราะว่ามันเป็นไปได้หมดเลยแต่ในเลขของอาจารย์เนี่ย3ตัวเนี่ย3 4 5เนี่ยมันจะมา1 2หรือ3ตัวได้หมดเลยนะคะแล้วแต่นะแต่มันจะมาแน่นอนอย่างน้อย1ตัวซึ่งใน1ตัวนั้นอาจารย์ฟันที่3ค่ะนี่นะอ่ะ แคปไป1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคฟันแล้วนะฟัน ฟัน <laughs> ฟันเลข3ค่ะนะจ๊ะ โอเคขออนุญาตวางละ รอบนี้เข้าไม่เข้าไปดูกันแต่สถิติที่อาจารย์ย้อนหลังไป3ปีนะคะบอกได้เลยว่า เข้าทุกงวดเคยหลุดไหมไม่เคยนี่ยืนยันฟันธงการันตีนะคะเรื่องนั้นเลยเนาะแล้วก็ สำหรับท่านที่อยากจะเข้า VP กับอาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหิน1เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะอยาก ถ้าเป็น3เส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1และสูตร2ค่ะอาจจะเป็นพี่ไม้เศรษฐีนะคะนะ ในข้อดีของไม้เศรษฐีก็คือมันจะมีเรื่องของตัวเลขนะคะบางคนสวดมนต์แล้วเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคก็มีเยอะนะคะแล้วก็หินถูกหวยค่ะว่าด้วยเดชอำนาจว่าด้วย พลังในการทำให้เราเหมือนกับ เล่นอะไรเดี๋ยวเล่นตัวนี้แล้วกันรวยไปซะอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีหินดูดทรัพย์ดูดโชคลาภเนอะแล้วก็ หิน Tiger Eye ค่ะว่าด้วยโชคลาภวาสนาการเงินที่ดีนะคะเดชอำนาจบารมีเนาะอื่นๆอีกมากมายพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้นะคะชอบแบบไหนลุยกันเข้ามาค่ะนะคะ3เส้นได้ VP 20งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1และสูตร2ค่ะนะจ๊ะ พิมพ์คำว่าขอเลขบัญชี ขอดูรูปนะคะ ที่หมายเลขนี้เลยนะ 0815915987 0815915987 ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะนะแล้วก็ถ้าท่านอยากจะ เช็คดวงชะตาก็พิมพ์คำว่าขอตัวเช็คมีค่าจ่าย500 บาทนะคะท่านอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์ว่าสั่งปฏิทินหรืออยากจะทำบุญร่วมกับอาจารย์ต่ายรอบนี้นะคะที่วัดระฆังนะคะไม่ใช่ผู้ผิดค่ะที่วัดเขากวดระฆังไปแล้วเนาะที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีนะคะในวันที่1พฤศจิกายนนะคะท่านใดมีงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ไปดูตัวเลขอาจารย์จะฝากไว้ที่หลวงพ่อท่านก็ไปดูไปได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะก็ <coughs> รวยๆเฮงๆกันนะคะแล้วก็ ท่านอยากให้อาจารย์เช็คเบอร์โทรศัพท์เป็นอะไรถูกหวยก็ไม่ถูกไอ้หนุ่นก็ติดไอ้นี่ก็ตัด <laughs> นะคะก็เช็คให้อันนี้เช็คเบอร์โทรศัพท์ให้ฟรีอย่างเดียวนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะก็ใช้เวลาเยอะและอาจจะต้องถึงเวลา bye bye นะคะไปก่อนเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะคะรอบนี้ขอให้ปังเหมือนงวดที่แล้วเพราะรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหมันอาจารย์มั่นใจเลยคนรวยเยอะมากนะคะโดยเฉพาะคุณแม่รัศมีนะคะฝากเงินให้อาจารย์ต่าย500ให้อาจารย์เตี๋ยว500อาจารย์เตี๋ยวบอกว่าขอร่วมบุญด้วยอ่ะก็ใส่ลงมาค่ะก็อาจารย์ก็ทำเอา500ของส่วนของอาจารย์เนี่ยไปทำบุญวัดระฆังนะคะอีก500ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวไปทำบุญที่วัดเขากวดนะคะที่อย่างนี้เลยเนาะนะคะก็ร่วมบุญกันนะคะยายอยากได้อะไรทำอะไรก็มาและท่านใดที่ทำบุญและอยากให้อาจารย์ประกาศชื่อบอกได้เลยนะเพราะอาจารย์ไม่กล้ากลัวเดี๋ยวจะไปรบกวนนะคะประมาณนั้นขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆวัดเขากวดนะคะวันที่1เจอกันค่ะวันนี้สวัสดีขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีค่ะ